ที่มณฑลทหารบกที่ 22 ค่ายสรรประสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นได้มีการจัดกิจกรรม Open House ครับเปิดบ้านทหารใหม่ รุ่นปี 2567 ผลัดที่ 2 พร้อมปล่อยให้ทหารใหม่นะครับได้กลับภูมิลำเนากลับเฮือนไปหาครอบครัวเป็นเวลา 10 มื้อหลังจากสำเร็จการฝึกหลักสูตรนะครับการฝึกทหารใหม่9สัปดาห์ครับ ที่สนามฝึกกองร้อยมณฑลทหารบกที่ 22 ค่ายสรรประสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีพลตรีอัครพลมูลประดับ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 เป็นประธานเปิดกิจกรรม Open House เปิดบ้านทหารใหม่ของร้อยมณฑลทหารบกที่ 22 ทหารใหม่รุ่นปี 2567 ผลัดที่ 2 พร้อมให้ทหารใหม่เนี่ยได้กลับภูมิลำเนาเป็นเวลา 10 มื้อนำกัน หลังจากสำเร็จการฝึกในหลักสูตร การฝึกทหารใหม่9สัปดาห์ของกองทัพบก โดยได้มีการพบปะพูดคุยกับญาติทหารใหม่นำพร้อมรับชมกิจกรรมต่างๆ ที่หน่วยงานได้จัดขึ้นต้อนรับในเทื่อนี้ ซึ่งบรรยากาศภายในงานก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและก็อบอุ่น ผู้ปกครองของญาติทหารใหม่เนี่ยรู้สึกประทับใจในกิจกรรมต่างๆ ที่หน่วยงานได้จัดขึ้น ผู้ปกครองและก็ญาติทหารใหม่เองก็ได้มีการเยี่ยมชมกิจกรรมในเทื่อนี้เหตุให้ครอบครัวของน้องทหารใหม่เนี่ยเกิดความสบายใจผ่อนคลายความกังวล จากการที่บุตรหลานเนี่ยเขามาได้รับการฝึก อีกทั้งยังเป็นสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างหน่วยทหาร ผู้บังคับบัญชา และกับครอบครัวญาติทหารใหม่ อันหนึ่งเสมือนครอบครัวเดียวกัน ซึ่งครอบครัวของกองทัพบก โดยหน่วยฝึกเนี่ยได้มีการจัดแสดงขีดความสามารถของทหารว่าจะเป็นการลาดตระเวนครับการยิงปืนฉับพลัน และการแสดงละครประกอบดนตรีของทหารใหม่ ให้กับญาติทหารใหม่ได้รับชม พร้อมทางครับมีการนำผักสดปลอดสารพิษในโครงการทหารพันธุ์ดี มาวางจำหน่ายภายในงานนำในราคามัดละ 10 บาทเท่านั้นครับเพื่อลด ค่าใช้จ่ายซอยญาติทหารใหม่ ซึ่งก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับจากผู้ปกครองและก็ญาติทหารใหม่ครับ